พร้อมกินจ้ะ มาเลยบัดที่นี่ มากับคำแรกค่ะนอสอทอดนี่น่องไก่ติดสะโพกหนังนี่ อ๋อ น้ำนี่มันหงมานอน้ำนี่มันหงมานอน้ำนี่มันหงมานอ มันต้องเป็นน้ำอุจุ น้ำหงหงเนี่ยมันจังสิเป็นแต่แซ่บนะจำหงเนาะ อืม หมึกไข่ทอดมัน จำน้ำตำมะฮุ่งมัน คุยปัน บ่หลายใหญ่ห่างจ้าพี่น้องขวดโคกใส่กันเลยตำบักหุ่งจ้า หายหัวไปสองมือ <laughs> หายหน้าหายตาไปสองวัน วันนี้ก็มาทักทายกับส้มตำค่ะ ตำบักหุ่ง อันเป็นอันมื้อนี้มาทักทายคำนะคะเด้อไปเฮ็ดธุระมาไปทำธุระมาค่ะ ฮัลโหลเอาสวัสดีกันก่อน สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล ส้มตำอันนี้ผักกระแยงค่ะ ผักกระแยงได้แล้วโอ้ย ผักกระแยง อัน นอสอ นอสอคือน่องไก่ติดสะโพกทอด นอสอทอด บ่แล้วเด้อ หมึกไข่ทอดพวน มีข้าวเหนียวพร้อม เออมีข้าวเหนียวพร้อม พร้อมกินจ้ะ มาเลยบัดที่นี่ มากับคำแรกค่ะนอสอทอดนี่น่องไก่ติดสะโพกหนังนี่ อ๋อ น้ำนี่มันหงมานอน้ำนี่มันหงมานอน้ำนี่มันหงมานอ มันต้องเป็นน้ำอุจุ น้ำหงหงเนี่ยมันจังสิเป็นแต่แซ่บนะจำหงเนาะ อืม หมึกไข่ทอดมัน จำน้ำตำมะฮุ่งมัน คุยปัน อืม ผักกระแยงกลับบ้าน เลิศ <laughs> อืม อันนี้เขาเอิ่นกรอบนอก อันหนังมันกรอบแม่นบ่ นุ่มใน กรอบนอก นุ่มใน หนังกรอบๆ เนื้อในนุ่มๆ อืม วิธีการทำไม่มีค่ะ เพราะว่า ทอดมาเลยแบบนี้คู่มือ <laughs> อืม ทั้งมืออะ ใหม่ก้อนสูงสินะ เออ จ้ะ <laughs> เออ มันต้อง มัน มันบ่มีเทคนิคตายตัวเด้ อืมเห็นไหมนกมันเห็นเยอะ เตาแต่ละบ้านความร้อนไม่เท่ากัน น่องไก่ชิ้นก็ไม่เท่ากัน น่องสอสินกับบัสมัน น้ำมันสิใส่สิใส่น้ำมันพืชสิใส่น้ำมัน หมูสิใส่น้ำมันนู่นนี่นั่น มันไม่อย่างที่เป็นปัจจัยหลายๆอย่างที่แตกต่างกัน โอ้ยเบิ่งเวลา มันบอกมาผู้เดียวแล้วเวลาบ่เดินบ่ ทั้งนี้ทั้งนั้น ที่บอกมาทั้งเบิดทั้งมวลน่ะก็คือว่า บ่มีวิธีการเฮ็ดให้เพราะว่า บางมื้อก็เฮ็ดออกมา เลิศ บางมื้อก็เฮ็ดออกมาบ่แซ่บจังซี้นะ อืม วันเสาร์ไม่มีคลิปกินเพราะว่ายุ่งยุ่ง อยู่งานบ้านนู่นนี่นั่นบลาบลาบลา วันอาทิตย์ อ่าไปรับรถค่ะที่ที่เจเราสู้ฟังมันบ่ว่าซื้อรถมือสาม <laughs> ซื้อรถมือสามไปรับรถ ว่าง แต่กลับไปเคาะ ไปนอนข้างบ้านนะป้อมนะป้อมก็เป็นเป็นแม่ของ อีเตอร์ <laughs> อีเตอร์เนี่ยคือน้องปีเตอร์ อืม <laughs> อืม น้าป้อมเป็นหมู่สนิทของน้าช่วยค่ะ แล้วแบบเพิ่นแล้วแบบไม่คิดมาทักทายกันสองมือ จ้ะ ก็คืนหอดกันอยู่จ้ะ บ้านนี่ก็ อืม เมืองสวนแสบกุ๊บผิด <laughs> จ้ะ นี่ เราออกจากบ้านป้อมเก้าโมง มาหอดนี่แม่ไปเฮ็ดนู่นนี่นั่นธุระนู่นนี่นั่นมาหอดบ้าน เที่ยงกลัวๆจ้ะ เดี๋ยวเราก็มาเตรียมอุปกรณ์ อัดคลิป ตำบักหุ่ง วันนี้เจ๊อาจจะลงคลิปเป็น อาจจะค่ำๆของ ออสเตรเลีย บ่ายๆของเมืองไทยนะคะ คลิปเป็นไง คิว เนี่ยถ้าคิวออกอืม ลบแสงมันมันแรงเด้ตอนแรก แดดมันจะมาตกตรงสิแบบ หนาใสเนาะ เออ นี่ ถันมามุมหนึ่งเกิดแลดูเท่าซ้ำกัน โอ้ยอหย่างกระชังมันบ่มีหยังซ้ำกันดอก ผัวผู้แรกผัวผู้ที่สองผัวผู้ที่สามเมียผู้แรกเมียผู้ที่หนึ่งเมียผู้ที่สองที่สาม ก็ฮักบ่ซ้ำกัน หนุ่มมือก็บ่ซ้ำกัน อิ่มอย่าเบาหลายอ๋อเจ็ดเจ็ดนาทีบ่ทันอิ่ม ห้ากับห้ากับเจ็ดนาที อืมปลาหมึกไข่ เหมือนหมึกไข่ ตำบักหุ่งอู้ตบท้ายคำนี้ อืม